นี่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านครับพี่น้องครับ
ลงซัดหน้าไหมลูก
นี่ตอนนี้กำลัง
โอ้ยยายลุง
อ่าใกล้สิแล้วนะครับพี่น้อง
พ่ออย่าปล่อยงัวมาเด้ออย่าปล่อยควายมาเด้อ
แอกหนึ่งแอกสองมาแล้วครับนี่เหลือแอกสุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวเขานึกว่า หน้าแดนเซอร์หนูเป็นหญ้า
<laughs>
เดี๋ยวแล้ว
นี่ บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศ สดสดร้อนร้อนๆจะเสร็จแล้ว อู้ เปลี่ยนสูตร สวย บ่ต้องเซ็ตหน้าเด้อไปงานมื้ออื่นต่อเลยค่ะ
อ่ะคันนี้ขยายเป็นมุมกว้างแล้ว
เอาแอกสุดท้ายแล้วบัดแอกสุดท้ายแล้ว
กว้างไป กว้างไป
สู้ๆพี่สู้ๆสู้ๆใกล้เสร็จแล้วสู้ๆอีหลาสู้ๆ สู้ๆค่ะทุกคนค่ะ
ไหนยืนหน่อย ขยับ อ่ะ คันนี้ปัดแนวเฉียงตามองค์อิงองค์อิงอยู่นี่อ่ะเราขยับเฉียงมา พ่ออย่าปล่อยควายมานะ
<laughs>
เดี๋ยวควายไม่รู้ว่าหน้าแดนเซอร์หนูเป็นหญ้าเขียวแล้ว
เอาสู้ๆลูกใกล้เสร็จแล้วแล้วพาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ทุกคนสู้ๆ
ขยับเข้ามาข้างหลังขยับเข้ามานี่
ขอบคุณจากบอสค่ะ
ขอบคุณหมูกระทะจากบอสนะคะค่าถ่าย เอ็ม วี วันนี้
เออ เป็นยังไงคุณพี่ อาการเป็นยังไงคะ
ตอนนี้นะมาล่ำมาลอกับอัน
เป็นเสียงมืบๆแล้วตอนนี้
ฟ้าฝน มื้อแลง
แฮงบ่พอ iPhone อีกบ่นี่
มื้อแลงลาลำเรื่องเด้อค่ะ เพราะว่า เสียงบ่ไหวอีหลี
บ่ได้ค่ะลาบ่ได้ค่ะอาจสิยากฉันอีกฉันฉันเตยอีก
สิได้ขึ้นลำแทนติ
ได้ขึ้นลำแทน อากาศเปลี่ยนแปลงไปฮอดก็คือแล้วนี่คือต้องกินยากินหยัง
กินมา วันหนึ่งแล้ว
ไปหาหมอไปนี่ น่ะ ต้องไปหาหมอ เริ่มแล้วพี่น้องจะจวดต่อละ เสร็จแล้วอีหลาอดเอา เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนฝากเป็นกำลังใจให้ลูก
กี้มาเร็วกี้
อ่าทีมงานทุกๆคนด้วยพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจอีหลานำแล้วก็ทีมงานถ่ายทำนำนะครับพี่น้องครับทุกๆคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วพาสุดท้ายแล้ว แต่ว่า สิเหลืออายุอีหลาจะได้เปลี่ยนชุดอีก
รีเบคก้าขยับออกไป เจขยับไปนิดนึงลูก
ขยับตามไหมคะ
ไม่วิ่งไม่ต้อง
หมายถึงว่าอืม
อ่ะหลังอีมีนขยับไปช่องมีนอ่ะระหว่างมีนกับเจอ่ะไม่หลังมีนอ่ะหลังหล่อนอ่ะอันเนี้ยเออ
ผู้หญิงอ่ะ
นี่นี่เออ
อ่า
สวยจิก
บีบีออกนิดนึง บีบีออกนิดนึงอ่ะเออขยับตามเออเออให้
นี่มันหวาน
ตอนก้าวขึ้นมาข้างหน้า
เชี่ยวแกทำให้เราโคตรสับสนเลย
บีก้าวขึ้นมาข้างหน้า
เออเหมือนโอเคแล้วอ่ะ
เออ
เออ
อ่ะเออขึ้นมา
เออเหมือนโอเคแล้วแต่ความจริงคือไม่ใช่เรียกให้ขยับ
แต่ เออ
เออเออ เมื่อคืนนี้แม่แก้มเอิญเออเออ แม่แก้มตกลงกับไผวะ
หนูกระเทยตุ๊ดทอมดี้ขยับ
เออเออแล้วใบเออก็เดินมา
ขึ้นมา
<laughs>
อ๋อ
เนี่ยมีตูนเออขยับขึ้นมา
ตอนนั้น
คำมับพอดีมือนี้แล้ว
ยืดอกอึก
คาซันแม่นแล้วแล้วพี่น้องมันค้าฝนกำลังถ่ายได้พาดแล้วฝนตกมาพอดีพากันแล่นเข้า ใต้ อันคาเฟ่เพิ่น
ไม่อนุญาตให้ตด
เกือบเป็นบ่แล้วนะครับพี่น้อง นี่
ต่อออกอีก
อันนี้พาร์ทที่สามพี่น้องอันนี้พาร์ทที่สาม
ต่อมันไม่เห็นเออ
เออ ส่วนสีเหลียวแต่ละอันแต่ละอย่างบ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้องส่วนสีเหลียวแต่ละพาร์ท นี่ครับ การถ่ายทำเนาะพี่น้องเพื่อที่สิให้ออกมาให้ถูกอ่า ถูกใจ นี่ สวยงามนะครับ ส่วนสิผ่านไปแต่ละมุม นะครับจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้ทีมงานของเรานะครับพี่น้องครับเพลงใหม่ล่าสุดนะครับของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะครับพี่น้องอีหล่าน้อยเรา นะครับพร้อมกับทีมงานเด่นทีมเพชรของเราทุกๆคนทุกท่านนะครับพี่น้องที่ ร่วมใจกันมานะครับเพื่อที่สิมาถ่าย เอ็ม วี ให้อีหล่านะครับพี่น้องร่วมสร้างประวัติศาสตร์กันนะครับครั้งยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าครั้งยิ่งใหญ่เลยครับพี่น้องเด่นของเฮามาเต็มอายะเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง
ขอเยอะๆเลยครับขอเยอะๆเลยครับ
กำลังใจทุกๆคนทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับ
ทั้งหมดเลยครับมาอยู่
ที่มาให้กำลังใจ ขอให้เฮงๆปังๆนะพี่น้อง
หมดเลยนะเนี่ย
รอแชร์เด้อพี่น้องเด้อรอแชร์รอติดตามนะครับ เพลงใหม่ นะครับของอีหลาเฮานะครับฝากเป็นกำลังใจ นะครับบ่ขอหยังดอกพี่น้องขอกำลังใจแล้วก็ขอให้พี่น้องทุกคนอ่าซอยแชร์ซอยกดไลค์
ผู้หญิงช่วงรอผู้หญิงช่วงรอ
ให้ เด้อ
ผู้ชายช่วงรอก็เป็นลายนี้นะ
นะครับ นี่บรรยากาศค่อย รอบๆข้างทุกคนมาค่อยให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮานะครับในวันที่อ่าถ่ายทำอ่าเพลงใหม่ล่าสุดของอีหลาเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ค่าฝนแล้วๆครับพี่น้องคือจั่งไก่ว่าล่ะ ค่าฝนฝนมาพา กำลังถ่ายได้พาดแรกฝนมาพาพอดี นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ สู้ๆไปนำกัน เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็แล้วแล้วนะครับมื้อแลงก็สิได้พากันไปพักผ่อนแล้ว ทีมแดนซ์ของเรา นะครับ สิได้ออกมาแบบสวยงามพี่น้องก็รอเบิ่งรอติดตามนะครับว่า อ่าสิเป็นจั่งใดนะครับเพลงใหม่อีหล่าเรานะครับ สำหรับไก่ไก่ก็ว่าม่วนคัก ฟ้อนโอ้ยพี่น้องสายฟ้อนสายย้อนนี่ฟ้อนหวานๆยิ้มหวานๆฟ้อนใส่ย้วยๆแล้วพี่น้องเพลงอีหล่า นะครับ ม่วนจังหวะก็ดีเนาะพี่น้องเนาะจังหวะลำเพลิน ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ เพลงใหม่ล่าสุดล่าสุดนะครับ นี่นะครับ ภาพสุดท้ายแล้วครับภาพสุดท้ายแล้วนะครับภาพสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ดีแฮงพี่น้องโอ้ยนะครับหลังจากที่พาไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งอ่าอ่าถ่าย อ่า เอ็ม วี หลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็พามาเบิ่งไปเบิ่งภูเบิ่งผาไปบัดนี้พี่น้องฝนตกแล้วบัดทีนี้จะแม่นโอ้ยเขียวชอุ่มงามคักงามแน่เบิ่งสภาพพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับสวยๆงดงามนะครับที่นี่นะครับพี่น้องครับรถบัสจอดกันเรียงใส่ลายพออ่าจากน้อยก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางกันไปต่อที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้เราพักหนึ่งวันนะครับพี่น้องครับมื้ออื่นก็สิไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิพี่น้องชัยภูมิอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องครับกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เขามาชมคลิปรับชมคลิปอ่าของไก่ในมือนี้อ่าวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณทุกกำลังใจเอาพี่น้องคลิปนี้ไก่ฝากพี่ฝากน้องไว้สนีพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ